เมื่อรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนโลกไปอย่างรวดเร็ว คำถามหนึ่งที่ผู้ใช้รถไทยอยากรู้มากที่สุดคือ รถไฟฟ้าที่ราคาไม่แรงแต่ให้เทคโนโลยีระดับพรีเมียมมีอยู่จริงไหมและรถแบบนั้นสามารถตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ สมรรถนะความคุ้มค่าและความปลอดภัยได้ครบจริงหรือไม่ วันนี้ Drive Thailand จะพาคุณไปเจอกับหนึ่งในรุ่นที่หลายคนเริ่มพูดถึงกันมากขึ้นทุกวันรถที่บางคนเรียกว่าคู่แข่งตัวจริงของ บี วาย ดี และ เอ็ม จี แต่บางคนบอกว่านี่อาจเป็นรถไฟฟ้าที่คุ้มที่สุดของปีหน้า นี่คือ Aion V EV ห้า สองพันยี่สิบห้า รถที่อาจทำให้คุณมองตลาด อี วี ปีหน้าด้วยมุมใหม่ไปเลย ก่อนจะเริ่มรีวิวเต็มๆ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์รถยนต์รีวิวแบบละเอียด เข้าใจง่ายและทดลองจริงทุกครั้งอย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังถึงจุดเด่นที่ทำให้ Aion V EV ห้า กลายเป็นรถที่หลายประเทศให้ความสนใจ และผมรับรองว่าถ้าคุณดูตั้งแต่ต้นจนจบ คุณจะรู้เลยว่ารถคันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ เพราะภายในหนึ่งนาทีต่อจากนี้คุณจะได้เห็นเหตุผลว่าทำไม Aion V EV ห้า ถึงถูกเรียกว่า อี วี ราคาดีที่หน้าตาไม่ธรรมดาและเทคโนโลยีโหดเกินราคา รถที่อาจกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของปี สองพันยี่สิบห้า และอาจเป็นคู่แข่งที่ทำให้เจ้าตลาด อี วี ในไทยต้องระวังหลังมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Aion V EV ห้า สองพันยี่สิบห้า ใช้เส้นสายแบบใหม่ของ Aion ที่เน้นความแข็งแรงสะอาดตาแต่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบทรงเพรียวทำให้รถดูดุดันและล้ำสมัยงานกันชนหน้ามีเส้นสายแบบเรขาคณิตดูมีมิติ ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าสมัยใหม่ ตัวรถมีโทนดีไซน์ที่คล้ายกับสไตล์สแกนดิเนเวียเรียบแต่แพงดูพรีเมียมกว่าราคามาก เส้นข้างตัวรถคมชัดกระจกทรงยาวช่วยให้มุมมองกว้างขึ้น ส่วนด้านท้ายมีดีไซน์ไฟท้ายแบบ Horizon Light Bar ยาวเต็มแนวทำให้ช่วงกลางคืนดูโดดเด่นมากภาพรวมภายนอกคือรถที่ให้ feel ล้ำแบบเทสลาผสมรถยุโรป แต่ราคากลับอยู่ในระดับที่จับต้องได้ง่ายกว่าเยอะ ด้านขุมพลัง Aion V EV ห้า สองพันยี่สิบห้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแล้วแต่รุ่นย่อยพร้อมแบตเตอรี่ที่เลือกได้หลายขนาดตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบ กว่าไปจนถึง เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงความเร็วปลายไม่ได้เน้นเท่าไรแต่แรงดึงตอนออกตัวและการเร่งแซงถือว่าดีกว่าที่คิด โดยเฉพาะช่วงความเร็วต่ำถึงกลางที่มาแบบนุ่มแต่หนักแน่นให้คาแรคเตอร์ที่ขับง่ายและมั่นใจ การควบคุมพวงมาลัยก็เซ็ตมาให้เบาในเมือง แต่หนักขึ้นเล็กน้อยเวลาวิ่งเร็ว ทำให้ขับสบายทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ ซี แอล ที ซี ซึ่งในโลกจริงอาจเหลือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานจริงของผู้คนส่วนใหญ่ในไทย ภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าไอออนทำการบ้านดีมากเพราะการจัดวางภายในแบบมินิมอล รวมกับวัสดุที่ใช้โทนสีอ่อนทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งและนั่งสบายมากคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบและกว้าง มีจอคู่ขนาดใหญ่ทั้งจอมาตรวัดและจอกลางอินโฟเทนเมนต์ที่ตอบสนองดีรองรับระบบนำทางการอัปเดต โอ ที เอ และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบเบาะนั่งแบบนุ่มกำลังดีรองรับสรีระได้ดีให้ความรู้สึกคล้ายรถยุโรปราคาหลายล้าน และพื้นที่ด้านหลังเหมาะมากสำหรับคนที่มีครอบครัว พื้นที่วางขากว้างพื้นรถเรียบไม่มีนูนไม่มีอุโมงค์ทำให้นั่งสบายจริงๆ ด้านเทคโนโลยี Aion V E V ห้า มาพร้อมระบบช่วยขับเต็มชุดตั้งแต่กล้องรอบคันเซ็นเซอร์ระยะระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยประคองเลนและระบบช่วยเบรกฉุกเฉินซึ่งทั้งหมดนี้เป็นระดับเทคโนโลยีที่เราเคยเห็นในรถราคาแพงกว่านี้มากตัวรถยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ และยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำงานได้ลื่นไหลในหลายสถานการณ์ ถือว่าให้ฟังก์ชันระดับเดียวกับคู่แข่งอย่าง บี วาย ดี Yuan Plus และ เอ็ม จี สี่ แต่บางอย่างทำได้ลื่นกว่าด้วยซ้ำ ในด้านความปลอดภัยตัวรถสร้างบนแพลตฟอร์ม จี อี พี ใหม่ของ Aion ที่โครงสร้างแข็งแรงเป็นพิเศษพร้อมพื้นที่ดูดซับแรงกระแทกหอลายจุดแบตเตอรี่ของ Aion ใช้มาตรฐานกันไฟลุกและความทนทานสูง ครอบคลุมเทคโนโลยีที่ช่วยลดความเสี่ยงเวลามีอุบัติเหตุ และช่วยป้องกันเหตุการณ์ thermal runaway ที่เป็นปัญหาใน อี วี บางรุ่นที่ผ่านมา ราคาคาดการณ์ในไทยถ้ารุ่นนี้เข้ามาจริงน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือเป็นราคาที่ดึงดูดคนที่มอง บี วาย ดี Yuan Plus เอ็ม จี แซด เอส อี วี หรือแม้แต่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Haval เอช หก อี วี เพราะ Aion V E V ห้า ให้ออปชั่นและเทคโนโลยีค่อนข้างแน่นเมื่อเทียบกับราคา และหน้าตาก็มีเอกลักษณ์แบบที่หลายคนชอบ หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด Aion V E V ห้า จะเด่นในเรื่องดีไซน์ที่ดูแพงสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง พื้นที่นั่งสบายสุดๆ และเทคโนโลยีที่จัดเต็มแต่คู่แข่งอย่าง บี วาย ดี และ เอ็ม จี ก็ยังเด่นเรื่องศูนย์บริการที่กระจายกว้างกว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผู้ซื้อควรพิจารณารวมด้วย อย่างไรก็ตามหากมองความคุ้มค่าต่อสิ่งที่ได้ Aion V EV ห้า เป็นหนึ่งในรุ่นที่มาแรงและมีศักยภาพจะกลายเป็นรถที่หลายครอบครัวไทยเลือกใช้ในปีหน้า ถ้าคุณอยากติดตามรถใหม่ๆรีวิวแบบละเอียดตรงไปตรงมาและข้อมูลอัปเดตรถยนต์ไฟฟ้าในไทยทุกเดือน กดติดตามช่อง Drive Thailand ไว้เลยครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ไทย